Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid เตรียมเปิดตัวในไทยปลายปี 2020 นี้ เป็นรถคันแรกที่จะเป็นระบบ Plug-in Hybrid จากค่ายญี่ปุ่น พร้อมกับการประกอบที่เมืองไทย Outlander Plug-in Hybrid จะเป็นรถ Compact SUV รุ่นแรก คาดราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท Mitsubishi Outlander ยังคงจะเป็นสไตล์เดิม Dynamic Shield ตั้งแต่กระจังหน้าใหม่ พร้อมไฟหน้าแบบ LED กันชนหน้าทรงเดิม แต่ไฟตัดหมอกมาแบบใหม่ LED ทรงกลม พร้อมกรอบสี่เหลี่ยมและติดตั้งสเกิร์ตดีไซน์ใหม่ ทั้งหน้าและหลัง สปอยเลอร์หลังใหม่ ปิดท้ายด้วยล้ออลลอยใหม่ขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 225 55 R18 พร้อมภายในยังคงเดิม เพิ่มเติมด้วยหน้าจอการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า พร้อมเบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูง ติดตั้งจากโรงงาน เบาะ2แถวแบบ 5 ที่นั่ง และออปชั่นเด่นทั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 4 ก้าน พร้อมตกแต่งภายในใหม่ด้วยโทนสีดำ ขุมพลังใหม่หมดด้วยเครื่องยนต์เบนซินไมเวก 2.4 ลิตร ให้กำลังถึง 135 แรงม้า ที่ 4,500 รอบต่อนาที แรงบิด 211 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาทีในภาคเครื่องยนต์ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว สูงถึง 82 แรงม้า แรงบิด 137 นิวตันเมตร ในมอเตอร์ตัวหน้า และ 95 แรงม้า แรงบิด 195 นิวตันเมตร ในมอเตอร์ตัวหลัง เชื่อมต่อกับระบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหม่ 13.8 กิโลวัตต์ ขับเคลื่อน 4 ล้อ HAWC ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งภายในปลายปีนี้ และผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ ลองเม้นบอกผมไว้ที่ด้านล่างนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ